อันนี้ผมอยู่ที่วัดพระพุทธฉายนะครับ จะขึ้น ไปดูรอยพระพุทธบาทนะ แต่ระหว่างทาง ญาติเยอะอยู่ ลิงเยอะ ลิงน้อยหลายครับ ลิงเยอะ ลิงเยอะ เขามีป้ามาคอยหนังสติ๊กไล่อยู่ มันสนนะ เขาก็บอกว่า อ้าว ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ เขาก็ไม่อยากให้จอดรถว่า เพราะว่าลิงมันทำ ชมทางเดินขึ้น ก็ประมาณนี้ วัดแห่งนี้เขาเคยมาถ่ายหนังเรื่อง ไม่รู้อะเรื่ององค์บากเคยมาหรือเปล่าไม่แน่ใจตอนสมัย จาพนมดังๆ ลิงที่นี่เขา เขาบอกว่าขึ้นชื่อครับ เขาก็บอกให้ระวังลมเย็นดีมาก มันมีทางเดินขึ้นทางเดียวฮะ แล้ว ลมดีขนาดนี้ขึ้นไปข้างบนลมคงจะดีมาก ตรงนี้ครับ ที่เข้าฉากหนังจำได้ดี ป้าเขาบอกว่า เมื่อก่อนลิงเยอะ แต่นี้น้อยมากแล้วอ่ะคนลัก ไม่น่าเชื่อนะคนคนขโมยลิงเพื่อไปกิน โน่นจุดที่ผมจะไป ก็สูงอยู่ครับก็ไปเรื่อยๆ ก็ไม่รู้ว่าเขาเอาจังหวะไหนมาขโมยคนก็อยู่ กล้องวงจรปิดก็ ติดยากครับเพราะว่า ลิงมันก็ทำลาย เริ่มเหนื่อยนะครับ ชะกา ถึงแล้วหนึ่งด่านครับ ถึงแล้วหนึ่งด่าน ก็ ทุกจุดก็ทำ ทำลูกกรงไว้ไม่งั้นลิงเขาทำลายหมด ปกติลิงจะเห็นอยู่ข้างบนเยอะ นี่ทำไมไม่เห็นไม่รู้ อย่าบอกนะว่าลงไปข้างล่างหมด ผมก็ลืมว่าผมไม่จำไม่ได้มันต้องเดินขึ้นขนาดนี้เลยเหรอ เขาจะมีงาน มันก็ติดไฟอยู่ ติดไฟ ไม่ระวังก็ไม่ได้ อ๋อมีเจ้าหน้าที่อยู่ เฮ้ยเหนื่อย เอา อยู่สวยงามบ่อ เนี่ย เอาปกติปกติลิงอยู่ข้างบนเยอะๆไปไหนอะพี่
เอาหลบร้อนมันเดี๋ยวมันมาไม่ต้องกลัว
โอ้ โอ้เหรอ
บ้านมันเลยกลางไป เดี๋ยวมันนอนนี่แหละ
<laughs>
นอนมันเลย
เออ นอนตัวหนึ่งมันเล่นน้ำสองตัวนอน ปกติขึ้นมาข้างบนลิงจะเยอะ
เยอะเยอะเยอะเดี๋ยวมา
พี่เขาบอกว่ามันหลบร้อน <laughs> มันก็ฉลาดของมันนะ
ขี้เยี่ยวเยอะไปหมด
ที่นี่วิวสวยครับ บนวัดพระพุทธฉายนะ จังหวัดสระบุรี เขาสามหลั่นน่ะตรงน้ำตกมันเข้าไปกี่โลพี่
มาสองโลพี่เมื่อกี้เลี้ยวเข้ามาเข้าวัดใช่ไหม
เข้าวัด
ตรงไปเลยเส้นนู้นอ่ะถนนเส้นนู้น
สองโลเหรอ
มาประมาณนั้น นู่นเข้าไปหุบเขานู่นแหละ ถนนลาดยางฝั่งนู้นอ่ะ
สองกิโลถึงเหรอ
ฮะ
สองกิโลถึงเหรอ
ไม่แน่ใจอ่ะผมไม่เคยได้วัดที่ผมกะระยะสายตา
ประมาณนั้นใช่ไหม
ประมาณนั้น
แล้วตรงน้ำตกอ่ะ มันเดินเข้าไปลึกไหมจากลานจอดรถ
น้ำไม่ค่อยมีอ่ะพี่
นั่นแหละ
มันก็ไปชั้นๆมันก็ไปเรื่อยๆเดิน ท่องไปเรื่อยๆ
แต่ว่าห่างลานจอดรถไหม
ก็ห่างหน่อย
เหรอ ผมเคยมาแล้วเหมือนผมเข้าไปไม่ถึงครับ ท่านไปหรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้
ไม่มีน้ำ ปีนี้ไม่มีน้ำ
ครับ คงมีเฉพาะฤดูหน้ามันเนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่แต่เขามากางเต็นท์กันหน้าหนาวเยอะ
<laughs>
หน้าไม่ได้น้ำเป็นไม่ค่อยมี
ครับ
น้ำไป
เดี๋ยว ผมจะบูชาดอกไม้ไม่ต้องใช้ ดอกไม้ก็เนาะ คือจะทำบุญเฉยๆประมาณนั้น เหนื่อยยังหอบไม่หายเลย รอยพระพุทธบาท เอาด้วยใจเอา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  ยี่สิบกว่าบาท มีรอยพระพุทธบาทข้างในครับ อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งฮะ วิวสวยมาก อันที่เห็นถนนนั่นก็ทางด่วน ที่มอเตอร์เวย์ที่ว่าสร้างใหม่ไปโคราช ครับที่เห็นด้านนั้นคือตัวเมืองสระบุรี ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับตัวเมืองสระบุรี ตั้งอยู่ทำเลเอเรียสวยครับ แต่ไม่รู้ผู้ใดเอาลิงมาปล่อย ลิงเยอะแยะเต็มไปหมด เพื่อนร่วมโลก แต่ก็หลายที่ก็เยอะเยอะจัดจนเกินไปครับ เขาก็ขยันซอยกันออกมา แพร่ลูกแพร่หลานออกมา หากินเองก็ไม่เป็นก็เป็นปัญหาของชาวบ้านใครอยู่ใกล้ก็เป็นปัญหา ของ คนนั้น ครับ เดี๋ยวผมจะรอ รอเข้าพระพุทธบาทน้องก็ออกมาก่อน เดี๋ยวให้วิวดูวิวรอให้แล้วกัน วิว สวยงามมาก รอยพระพุทธบาทนี้เก่านะครับ เก่าพอสมควร เพราะว่าดูเหมือนว่ารัชกาลที่หนึ่งก็เคยเสด็จพระราชดำเนินมาหรือยังไงไม่แน่ใจ ครับ บน ยอด วัดพระพุทธฉายครับ เดี๋ยวก็จะเดินทางเข้าบ้านกลับบ้าน ไปเรื่อยๆ วิวสวยอยู่ ทีแรกผม ว่าปกติลิงมันเยอะข้างบนมันไปละ พี่เขาบอกมันร้อน มันก็ฉลาด เนี่ย ต้องมีคนเฝ้าครับ รอยพระพุทธบาทนะเขาบอกว่า มีนานแล้วนะครับตรงนี้ ผมก็เพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกัน เออ แต่ถ้า ลิงอยู่ลิงก็ขึ้นมาแล้วมั้งครับ รอยพระพุทธฉายไหม มองมาก็เด่นเด่นมาก เพราะว่าอยู่ที่สูงอะ ทางด้านโน้นก็ดูวิวด้านโน้นได้แต่ก็คงจะไม่เดินขึ้นไปมั้งครับเหนื่อย ด้านนี้ก็พอแหละหรือยังไง ก็ถ้าไปก็ต้องปีนออกข้างนอกไม่ปีนดีกว่า ดูวิวอีกด้านอีกมุม เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะลงไป นี้สลิงก็จะมีการก่อสร้างเพิ่มเติม ก็ใช้วิธีชักลากขึ้นมา ตรงลานที่ผมมา มันก็ดูไม่สูงนะครับเดี๋ยวมันก็เดินอ้อม อ้อมมาไกล เดี๋ยวผมจะลงเลยนะครับ สำหรับพระพุทธฉายก็ นี่ครับมณฑป ที่อยู่ของรอยพระพุทธบาทครับ